เราจะทำการ์ด Merry Christmas and Happy New Year ในใบเดียวกันนะ ในใบเดียวกันไปเลย สุขสันต์วันคริสต์มาสต่อด้วยสุขสันต์วันขึ้นปีใหม่นะ สวัสดีปีใหม่ เดี๋ยวแชร์หน้าจอก่อนนะ แชร์หน้าจอ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ตอนนี้เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นหน้าจอไหม หรือยังไม่เห็น ยังไม่ได้แชร์
ยัง
อ๋อ ลืมแชร์ ยังไม่ได้แชร์ หนูช่วยกันพูดนะลูก คนเดียวเหงามากเลย อ้าว มาดูรูป เราจะทำลักษณะประมาณนี้แหละ เอาการ์ด อ่ะ แนวนอน เห็นไหม อันนี้เขาก็เขียนคำว่า Merry Christmas and Happy New Year สองพันยี่สิบสอง แล้วเราก็ต้องเขียนคำว่า สองพันยี่สิบสอง หรือว่า สองพันยี่สิบสอง ด้วย นี่ อันนี้ก็อีกแบบนึง เป็นไงเขาออกแบบสวยไหม มีคำว่า Merry Christmas Happy New Year สองพันยี่สิบสอง อีกแบบนึง โอ้ อันนี้ก็มีต้นคริสต์มาส มี gifts ของขวัญด้วยเยอะมาก อันนี้เป็นสีทองทองเด็กๆอาจจะไม่ค่อยชอบ อ่า แบบนี้ล่ะเป็นไง อันนี้ให้ดูเป็นรูปแบบก่อนนะ เราจะรู้ว่า เราจะได้รู้ว่าเราจะออกแบบของเรายังไง อันนี้เป็นตัวอักษร เป็นตัวอักษร อันแรกเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย อันแรกเขาเขียน Merry Christmas ใครอยากจะเขียนตัวอักษรเป็นตัวคล้ายๆ อ่ะ แม่มดนิดหน่อยอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหม หนูดูไว้ก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้จะส่งเข้ากลุ่มป สี่ ให้ เอาไว้ดู เอาไว้ดู เอาไว้ดูตอนทำงานนะ อืม แป๊บนึงนะคะ อันนี้ไม่ยอมหาย อ่า โอเค ทีนี้เรามาจดบันทึกอันนี้ก่อนดีกว่า จดบันทึกลงสมุดนะ จดบันทึก อ่ะ ตั้งแต่วันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวาคมไปเลย จดบันทึกลงสมุดนะ วันคริสต์มาสตรงกับ ยี่สิบห้า ธันวาคม แล้วก็เขียนตัว ตัวหนังสือ อันนี้เขียนไปก่อน เวลาไปทำเด็กๆอาจ อาจจะหลงลืม เช่นตกตัว R ตัว R เขียนแค่ตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย ตกตัว S ข้างหลัง จะได้ไม่เขียนตก อ่ะ เขียนลงสมุดไปก่อนเลยนะ
เขียนวันที่ไหมคะ teacher ไม่ต้องใช่ไหม
อ่ะ วันที่ยังไม่ต้องค่ะวันนี้ เดี๋ยวไม่ทันทำงานการ์ด เพราะว่าจะใช้เวลาเยอะ เพราะเด็กๆจะตกแต่งสวยงามนี่ต้องใช้เวลาเยอะมากเลย เดี๋ยวใครเสร็จแล้วนะ เขียนหน้านี้จนถึงคำว่าสุขสันต์วันคริสต์มาส เสร็จแล้ว if you finish if you finished say Merry Christmas if you finished ถ้าคุณเสร็จแล้ว say Merry Christmas ให้พูดคำว่า Merry Christmas นะ จะได้รู้ว่าเสร็จแล้ว Merry Christmas เวีย เวียเขียนเร็วๆนะลูก พลากรด้วยนะ พลากรตอนนี้เข้าใจหรือยังว่าคุณครูให้ทำอะไร
เข้าใจแล้วครับ
อ่า เขียนลงสมุดนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้ว อย่าลืมพูดคำว่า Merry Christmas เป็นการบอกว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เลื่อนคำต่อไปให้ดู และเราจะไปทำการ์ดกัน
Merry Christmas.
อืม น้ำมา the first คนแรกเลยนะ อันดับที่หนึ่งเลย Merry Christmas Merry Christmas คนอื่น อ่า เร่งมือ เร่งมือ เราเรียน ตอนนี้เราเรียนกันอยู่ห้าคนเนี่ย
Merry Christmas.
Merry Christmas ยิ้มตามมาติดๆ เหลือพลากรสามเวียและ เออ เร่งมือหน่อยลูก เร่งมือหน่อย
Merry Christmas.
Merry Christmas เวียด้วยใช่ไหม สามด้วย อ่ะ พลากร ทันไหมลูก พลากรถึงบรรทัดที่เท่าไหร่ ถึงคำว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสหรือยัง
ถึงถึงถึงแล้วครับ
อ้าว ถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะ เขียนเสร็จหรือยัง เขียนเสร็จแล้วรีบบอกเลยนะ Merry Christmas อ๋อ
เสร็จแล้วครับ
โอเค เสร็จแล้วเอาไป Happy New Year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  twenty twenty-two twenty twenty-two หรือจะพูดชื่อปีง่ายๆนะ พูดว่า twenty twenty-two twenty ยี่สิบ twenty-two ยี่สิบสอง twenty twenty-two Happy New Year ถ้าใครพูด twenty twenty-two ต่อมาได้นะ สุดยอดวันนี้เนี่ย อย่าลืมถ้าเขียนท่อนนี้เสร็จ Happy New Year twenty twenty-two ปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้เป็นปีคริสต์ศักราชนะ เป็นปีของต่างประเทศ ของไทยเราก็จะกลายเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้ำจะเสร็จคนแรกหรือเปล่า น้ำจะ Happy New Year twenty twenty-two คนแรกหรือเปล่า หรือจะเป็นยิ้ม
Teacher ครับ finish แล้วครับ
ว้าว แล้ว finish แล้วพูดคำว่าอะไร Happy อะไรนะ
Happy New Year
Happy New Year twenty twenty-two อ่า ต่อได้ไหม ต่อจบไหมลูก
ไม่จบครับ
<laughs> ต่อไม่จบ อ่ะ ต่อสิ twenty twenty-two
Happy New Year twenty twenty-two.
ว้าว มา twenty twenty-two เต็มเลยนะ พูดเต็มเลย ดีมาก Good job ดีดีพลากรเองนี่ติดสปีดมาหรือไงเนี่ย แซงทุกคนเลยใช่ไหม อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวนะครับ
เขียนไวจัง ระหว่างที่รอใครมีกระดาษสวยๆ หมายถึงว่า
Happy New Year.
อ่า Happy New Year twenty twenty-two โอเค
Happy New Year.
อ่า ยิ้มก็ตามมา
Happy New Year
เดี๋ยวรอสามเนาะ
Twenty
twenty twenty-two
Twenty ไปเอาตังค์เอ้ยไปเอา
ใครมีกระดาษดีๆ
กระดาษก่อน
กระดาษแข็งหน่อย ใช้กระดาษนั้น ใครไม่มีใช้กระดาษสมุด
Twenty twenty two.
โอเค Happy New Year นะสามนะ Happy New Year twenty twenty-two twenty twenty-two
Teacher ใช้กระดาษ เอ สี่ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ใช้กระดาษสมุดยังได้เลย ไม่ต้องไปหาซื้อ ย้ำนะ ไม่ต้องไปหาซื้อ กระดาษใดก็ได้ที่มี หาง่าย หยิบจับสะดวก ถ้าใช้กรรไกรระวังด้วย ให้ตัดแต่กระดาษ อย่าตัดมือตัวเอง เอามาเริ่มกันเลย อันนี้นะ ทำให้พี่ ทำให้พี่ป ห้าดูไป นี่ อันนี้วาดเองนะลูก วาดเอง อาจจะสวยน้อยกว่า ตัวอย่างหน่อย แต่ก็อ่ะประมาณนี้ อันนี้วาดเองนะ แต่เด็กๆลองออกแบบเห็นไหม teacher เขียนคำว่าอะไรบ้าง จะต้องมีคำว่า ตัว M เนี่ย ตัว M คือคำว่าอะไร
แฮป
อ่ะ ยังไม่ใช่
Merry
อ่า
Christmas
Merry Christmas ที่ให้จดกันไปอะลูก
แมรี่
หนูย้อนไปดูตัวหนังสือที่ถูกต้องได้ถูกไหม Merry Christmas และข้างล่างก็จะเป็นอะไรลูก
Happy New Year
Happy New Year twenty twenty-two อ่า
two thousand twenty
twenty twenty-two ก็ได้ twenty twenty-two ก็ได้นะ พูดได้สองอย่างเลย เอาทีนี้เด็กๆพอจะมองออกไหมว่าวันนี้งานคืออะไร ทำการ์ดแบบนี้แหละ เออ พอพอมองออกไหมคะ หากระดาษ หนูได้กระดาษแล้วใช่ไหม อ่ะ หนูลองเปิดกล้องมาโชว์กระดาษ
เมื่อกี้ครับเมื่อกี้ผมเน็ตหลุด
อะไรนะลูก วีรวิทย์ว่าไงนะ
เมื่อกี้ผมเน็ตหลุด
อ๋อ แล้ว แล้ววีรวิทย์จดปีใหม่เสร็จแล้วใช่ไหม
ที่ไปเลย
อันเนี้ยลูก วีรวิทย์ปีใหม่อันเนี้ยจด จดลงสมุดเสร็จหรือยังคะ จดลงสมุดเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ
เสร็จแล้วครับ
งั้นก็ไม่ ไม่หลุดแล้วล่ะ วีรวิทย์ตามทัน เนี่ย เป็นการ์ดตัวอย่าง อันเนี้ย teacher ทำเอง มีคำว่า Merry Christmas แล้วก็ต้องมีคำว่า Happy New Year twenty twenty-two เด็กๆ อย่าลืมมันเป็นสองวันถูกไหม เราจะใช้คำว่า and A N D and หรือใช้อันเนี้ยเนี่ย เป็นตัวย่อได้ เป็นตัวย่อคำว่า and นะ Merry Christmas and Happy New Year เนี่ย ใช้เป็นตัวย่อได้ เดี๋ยวเราจะค้างไว้หน้านี้ให้เด็กๆเขียนตัวหนังสือที่ถูกต้องลงในการ์ดของตัวเอง แล้วก็พอเขียนเสร็จแล้วใครอยากจะออกไปดูการ์ดตัวอย่างที่เปิดรูปสวยๆให้ดูตอนแรก ก็ออกไปดูในกลุ่มป สี่ ได้เลย ส่งให้แล้วนะ ตอนนี้ทำส่วนนี้ก่อน ทำส่วนนี้ก่อน แล้วก็ตกแต่ง ไม่ต้องตกแต่งเหมือน
กูเดียลอกเหรอครับ
ตัวตัวหนังสืออะเวีย
กูเดียลอกเหรอ
อ่ะ อย่างเวียเนี่ย teacher แนะนำให้อ่าลอกตัวหนังสือไปเลย copy เลยนะ copy ไปเลย แต่ว่าตกแต่งเวียอยากตกแต่งเหมือนไหมล่ะ หรืออยากมีอยากใส่อย่างอื่นมากกว่า
ตกแต่งเหมือนครับ
เอาเหมือนเลยเหรอ <laughs> อ่ะลองดูลองดู เพราะเชื่อว่าส่วนใหญ่เด็กๆจะไม่ชอบตกแต่งเหมือนหรอก เด็กๆก็จะไปหาสิ่งสวยๆงามๆมาตกแต่งนะ อย่างเช่นลูกอม ลูกกวาด หรือว่ารูปบ้านอะไรอย่างเงี้ย รูปพลุอันนี้ยังไม่ได้วาดรูปพลุสายรุ้งสายสายรุ้งอะไรก็ยังไม่ได้วาดเลยนะเนี่ย อันนี้ดูโล่งมากเลย อ่ะลงมือเลยนะ ลงมือเลย ส่วนใครที่เขียนตัวหนังสือครบถ้วนสวยงามแล้วไปตกแต่ง จะตกแต่งโดยการไปดูใน Google หรือว่าดูในกลุ่มป สี่ ที่ส่งให้แล้วนะ ส่งตัวอย่างที่ให้ดูตอนแรกน่ะ ส่งให้แล้ว ไปเลือกดูแล้วก็หยิบจับมาใส่งานของเราได้เลย